สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Unbox เกมใหม่ ล่าสัตว์จากทาง Box and Brew และ Board Game Academy นะครับผมกับ Viking Seesaw นะครับผมหรือกระดานไม้ Viking นะครับผมผลงานการออกแบบจากเจ้าพ่อออกแบบบอร์ดเกมชื่อดังของโลกนะครับอย่าง Reiner Knizia นั่นเองนะครับผมซึ่งมารอบนี้มาในเกมกล่องเล็กยาว เน้นพกพาสะดวกลุกนั่งสบายนะครับเป็นเกม balance อีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผม เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมสิ่งที่คุณจะเจอคือ component แบบอัดแน่นเต็มกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีโทเค็นไม้นะครับผมเป็นรูปคนกับกล่องไม้สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเชือกอ่าเหมือนคล้ายๆยางนะ แล้วก็ลูกยาง แล้วก็อืมเรียกว่าอะไรเพชรพลาสติกเนาะเออนะแล้วนี่ก็จะเป็นคิ้วเหล็ก หนักหนักเอาหนักหนักเลยอะหนักเลยนะครับอ่าแล้วก็ลูกเหล็กนะครับ อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเรือ แน่นอนครับ เวลาเล่นเราก็จะวางไว้แบบนี้นี่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่าแล้วก็ธงนะครับ ก็เป็นไม้หนาใช้ได้เลยนะครับผมอาจเสียบเข้าไปชึบอืมอ้าว <laughs> เสียบไม่สุด โอเค ไม่เป็นไรแล้วกัน เรามาดูของในถุงกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขอเปิดแป๊บหนึ่งนะ ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึก feel การจับห่วงตรงนี้เหมือนแบบ เหมือนยางรัดผมของคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ก็โอเคนะ ก็ดีกว่าเชือกทั่วไปนะฮะ ตรงนี้ครับตอนแรกที่ผมคิดว่าเป็นยางนะ พอหยิบออกมาจับแล้ว เป็นลูกแก้วนะครับ เหมือนลูกแก้วหรือลูกพลาสติกเนี่ยครับผมได้ยินเสียงไหมอ่าก็ใช้ได้เลยมีน้ำหนักอยู่นะครับ ส่วนนี้พลาสติกแน่นอน เบา เบาเลย แล้วก็ไฮไลท์ของเกมนี้นะครับ ก็คือคิ้วเหล็ก หนัก สีทอง อืม แบบหนักเลย แล้วก็นี่สีเงิน สีเงินจะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีน้ำหนัก อ่า อันนี้ก็ลูกเหล็กแน่นอน แล้วก็คิ้วไม้นะครับผม และนี่คือ component ทั้งหมดในเกม Viking Sea Salt จาก Box and Brew และ Board Game Academy ครับผม